เมื่อไรกูจะได้ลงวะกูจะรีบไปวอกรุงศรี
<laughs> ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาทั้งแก๊งนะครับนะฮะ
บุบซังผมจะได้ออกเมื่อไหร่ครับแล้วพวกผมได้ใส่เสื้อเบอร์ไรกันครับบุบซัง
อ่า <laughs> ถ้าได้ออกก็ไปใช้ชีวิตได้มี
ขออนุญาตสอบถามครับทีมลุงมีตัวสำรองกี่ตัววะครับขอลงเต็มไลฟ์เลยไอเฮีย
ครับ นั่นแหละมันคือตอนนี้จะไปกองทัพแล้วนะครับ
หนูจะได้เซ็นสัญญาตอนไหนกะ
อ่า อ่าอ่าเดี๋ยวรอถ้าว่าทีมลุงเออยากฟังเพลงดุมมาจาเล่ดุมเมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวให้มานะครับ
สนใจซื้อผมไปร่วมทีมไหมครับฉายานิวดร็อกบ้ายิงทีเป็นประตู
นะครับ ครับยิงทีเป็นประตูนะครับประตูประตูอยู่ไหนไม่รู้นะครับ
แล้วมุงจะเอากูหลงตอนไหนไอ้บุบอย่าให้ต้องขึ้นนะ
คือคือลุงเอมอ่ากูไม่ได้อยากให้มึงมาก่อแบบอะไรอย่างนี้นะครับ
เอาผมไปช่วยไหมครับเห็นเกมขยับเร็วเกินไป
เอ่อมึงกลับไปช่วยตัวเองก่อนนะอันนี้นะตอนนี้นะครับ
ให้ผมลงไปช่วยไหมครับ
<laughs> กลัวมึงจะมาแปลงร่างมาเบียวอยู่ในสนามอีกอะนะครับ
ให้ผมลงนาทีที่เท่าไหร่ครับผมต้องไปปราบเหล่าร้ายอีกนะครับกรุณาแจ้งด้วยนะครับ
คือคือไอในในสนามเขาห้ามใส่เข็มขัดมึงลงมึงไหวไหมล่ะนะครับ
เอมุงเชื่อกูเหอะคาเลายอมรับซะ
ครับผมแมงกี้ครับคาเรายอมรับแล้วครับ นะฮะ
พ่อมิตรอยากลงสนามแล้วเมื่อไหร่จะส่งพ่อลงสนามลูกบุบพ่ออยากลงไปยิงไม่ไหวแล้วบุบเอี้ย
กลัว กลัวกลัวป๊าป๊าลงไปเต้นอย่ามือบอลอีกครับ
ให้พวกผมช่วยไหมครับ
อ่ามึงมึงไปกับแก๊งมึงไปสู้กับแก๊งอเวนเจอร์เมื่อกี้ก่อนนะครับถ้ามึงมาใส่กันในสนามกลัวสนามกูพังนะครับ นะครับ
วอร์มเสียงรอแล้วครับ
เอ่อพี่นนท์ครับพี่นนท์ยังไม่ต้องมานะครับนะฮะพี่นนท์ร้องเพลงดีกว่านะครับนักบอลเดี๋ยวให้ทีมบอลจัดการเอานะ
ถ้าทีมโดนยิงเยอะผมตอบโจทย์ได้นะครับฝากพิจารณาด้วยนะครับผมไปช่วยโลกก่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโฟงจะใครล่ะ
อ่า มึงไปหานาฬิกาให้เจอก่อนนะครับ
เอาผมลงหน่อยครับจะไปโชว์เชิงเทียน
อ่า ในสนามไม่มีเชิงเทียนนะพี่นะครับกลัวพี่จะลงไปพูดว่าบอลกูก็สวยดีเหมือนกันนี่หว่ากลัวพี่จะไม่เตะบอลน่ะ
ขอแค่กูหลงไม่มีใครสามารถเอาชนะกูได้มุงเชื่อกูไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูหลงไปนอนรับยอดที่นิซี
นะครับ นะครับ กลัวกลัวพี่จะไปลงไปแบบเฮ้ยสตัสตัสกูก็สวยดีนี่หว่า
โค้ชครับผมพร้อมแล้วครับส่งผมลงท
อย่างเงี้ยครับ ผมกลัวว่าแบบ
ี
เฮ้ยสตั๊ดกูก็สวยนี่หว่าไอ้เหี้ย สตั๊ดกูสวยว่ะ
กูต้องลงไหมเอแต่ขอน้องฟ้ายืนให้เห็นชัดๆนะ
ได้ครับได้ครับไม่ไม่ไม่ต้องลงมาครับเดี๋ยวมึงไปเบียร์เบียร์หาสปายข้างในสนามกูไม่เอานะครับ
ถ้าไม่ส่งกูลงกูจะหาพิกัดเมียเมืองไอ้บุบ
อ่า <laughs> คือผมกลัวพี่แบบจะจะไปจะไปล่อกันในสนามอะครับ
ผมจะได้ลงหรือให้กูดีดนิ้วเลยไหมเริ่มจะโมแหละ
คือคือกลัวมันหายมันบอลมันจะเตะไม่ครบสิบเอ็ดสิบเอ็ดนะธนอสมึงอย่าเพิ่งดีดนิ้วนะครับนะฮะเพราะทีมกูดีดไม้อยู่นะครับ
มึงจะให้กูลงยังลูกไม่งั้นเด็กกูลงกลางสนามแล้วเต้นอย่ามือบอลเลยนะ
ไม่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 เอาก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงนะ
ผมลงได้ยังครับเวลาผมน้อยต้องไปทำอาชีพอื่นต่อ
อ่า จอร์ดี้คือมึงมึงตัวไหนล่ะมันมีกี่เรื่องของอิดหรือของใคร
คุมทีมไม่